สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาดู CBR 1000 RRR SP Fireblade นะฮะ รถคันนี้อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆ มากมายนะครับ จนมันกลายเป็นหนึ่งในรถซูเปอร์ไบค์คลาส 1000 cc ที่ได้รับการขนานนามว่ามันเป็นรถแห่งยุคอนาคตมากๆนะครับ รถคันนี้เขาจะมีเทคโนโลยีอะไรบ้าง ราคาค่าตัวเท่าไหร่ ให้ของแต่งอะไรมาบ้าง และแต่ละชิ้นทำหน้าที่อะไรบ้าง ในคลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
ตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่โชว์รูม Big Wing Udonthani นะครับ รถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือ CBR 1003R SP Fireblade นะครับ รถคันนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,119,000 บาทนะครับ ราคาเนี่ยทำเอาหลายๆ คนตกใจเลยเนาะเพราะว่าเขากระโดดจากในรุ่นปีก่อนหน้านี้ขึ้นไปเยอะมากนะครับ แต่มันมีเหตุผลอยู่นะว่าทำไมราคามันถึงสูงขนาดนี้นะฮะ ในคลิปก่อนหน้านี้ผมทำตัว Fireblade ธรรมดาไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวนั้นนะถือว่ามันสุดยอดแล้วนะครับ แต่ว่าในคันนี้นะฮะได้มีการเพิ่มออปชั่นต่างๆ เข้ามาจนมันกลายเป็นรถที่สุดยอดเทคโนโลยีคันหนึ่งของรถซูเปอร์ไบค์คลาสพันไปแล้ว ทีนี้เรามาไล่ดูรายละเอียดแต่ละจุดกันนะครับ สิ่งที่ทำให้แตกต่างจาก Fireblade ก่อนหน้านี้นะครับนั่นก็คือตัวโช้คอัพที่เป็น Öhlins ไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวเบรก Brembo นะครับจานเบรก 330มิลลิเมตรส่วนตัวเบรกก็เป็น Brembo Radial Mount นะฮะเป็นตัวท็อปเลย ส่วนล้อและยางนะครับล้อหน้าเป็นไซส์ 120/70 ขอบ 17 นะฮะ รถ SP คันนี้ด้วยคำว่าเป็น SP เนาะเขาก็จะให้สี tricolor มานะครับซึ่งอารมณ์เนี่ยมันก็จะแตกต่างจาก Fireblade รุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมเอามารีวิว คันนั้นอาจจะเป็นสีดำล้วนเนาะก็ให้มีความรู้สึกแบบรถแบทแมนแต่คันนี้ไม่ใช่นะฮะคันนี้ดูทรงแล้วเป็นรถสนามเลยนะครับสติกเกอร์สวยนะฮะให้คนละอารมณ์กับคันเมื่อกี้เลยนะครับคันสีดำเนาะไฟหน้า LED ไฟเลี้ยวอยู่บริเวณกระจกมองหลังนี่สติกเกอร์คำว่า CBR Fireblade นะครับ สีสันสวยงามมากนะครับขอชมในเรื่องของดีไซน์เลยนี่ตรงนี้นะครับปุ่มตรงนี้นะครับก็คือปุ่มกุญแจนะครับกุญแจก็จะเป็นกุญแจ keyless นะครับก็คือถือกุญแจมาใกล้ๆนะฮะแล้วก็กดปุ่มเข้าไปตรงนี้ข้างในนะฮะถ้าเราสังเกตดูมันก็จะมีการสะบัดไฟฟ้านะฮะ มาดูที่ข้างบนกันนี่แตกต่างจากรุ่น Fireblade ธรรมดาชัดเจนนะครับแล้วก็จะเห็นสายไฟที่ออกมาจากหัวโช้คเพราะว่าเขาเป็นระบบไฟฟ้านั่นเองนะครับซึ่งไอ้ระบบโช้คไฟฟ้าเนี่ยสามารถปรับได้ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับเป็นจอแสดงผล TFT จอขนาด 5 นิ้ว ซึ่งมันสามารถปรับได้ละเอียดมากๆนะครับในเรื่องของช่วงล่างนะฮะแล้วก็สามารถปรับได้แบบเรียลไทม์เลยก็คือว่าถ้ากดปุ่มปั๊บเนี่ยจากอ่อนเป็นแข็งจากแข็งเป็นอ่อนได้ทันทีนะครับ ประกับทางด้านขวามือนะครับเป็น ride by wire เนาะก็จะไม่มีสายคันเร่งนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคันเร่งไฟฟ้านั่นเองนะฮะเราก็จะเห็นแต่ปุ่ม Start Stop Engine อยู่ตรงนี้นะครับมาดูที่ประกับทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีปุ่มไฟสูงไฟต่ำไฟพาร์ทไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่นะครับแล้วก็ปุ่มซ้ายขวาบนล่างนี่ก็คือปุ่ม select นะฮะเอาไว้เลือกโหมดที่แสดงในหน้าจอนะครับมาดูที่ถังน้ำมันนะครับนี่ถังน้ำมันสวยงามนะครับตัวครอบก็จะเป็นพลาสติกสีแดงเนาะส่วนตัวถังจริงนะครับก็จะเป็นโลหะนะฮะ มาที่ตัวเบาะรถนะครับตัวเบาะรถสวยงามมากๆนะครับนี่เบาะท้ายค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะครับแต่สำหรับเบาะคนขับแล้วเนี่ยความสูงเบาะ 83 เซนติเมตรนะฮะก็เป็นรถที่ไม่ถือว่าสูงมากนะครับคันนี้ผมยังไม่ได้ลองคร่อมเนาะในคลิปก่อนผมไปคร่อมในตัว Fireblade ก็ผมสูง 175 ไม่ถือว่าสูงมากก็คือขาถึงสบายนะครับน่าจะเป็นรถคลาสพันที่ไม่ถือว่าสูงมากคันหนึ่งเลยนะ ชุด fairing ท้ายนะฮะก็จะมีสติกเกอร์สีน้ำเงินมาให้สวยนะครับนี่ถ้าเราดูจากด้านท้ายเนี่ยผมชอบมากๆนะฮะไฟท้าย LED แยกซ้ายขวาแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวแยกออกมาต่างหากนะฮะส่วนบางคนท้ายหลายคนก็ถอดออกเนาะก็ไม่ว่ากันนะครับนานาจิตตัง แล้วก็คันนี้นะฮะก็จะมี Quick Shifter Up Down นะครับก็คือสามารถเข้าเกียร์และถอนเกียร์ได้โดยไม่จำเป็นต้องกำคลัตช์เนาะในตัว Fireblade สีดำที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้มันต้องได้ซื้อเพิ่มนะครับแต่ในคันนี้คือเขามีมาให้เลย ส่วนด้านหลังนะฮะโช้ค Öhlins ไฟฟ้าเช่นกันนะครับสามารถปรับแข็งอ่อนสปริง preload rebound อะไรโดยระบบไฟฟ้าที่มือได้เลยนะครับแบบ real time ด้วยนะเราสามารถให้มันแข็งมันอ่อนมัน soft มัน hard ได้แบบทันทีเลยคือมันไม่ใช่แค่เอาโช้ค Öhlins มาใส่นะฮะแต่หมายถึงระบบการทำงานของกล่อง ECU ด้วยส่วน swing arm สีดำให้อารมณ์ที่สวยงามมากนะครับ SP ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสีเงินเนาะแต่ในรุ่นนี้จะเป็นสีดำนะฮะล้อและยางหลังนะครับวงล้อหลังจะเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับใส่ยางไซส์ 200/55 ขอบ 17 มานะครับก็ถือว่าเป็นไซส์มาตรฐานของรถซูเปอร์สปอร์ตคลาสพันนะฮะทีนี้เรามาดูที่ฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับนี่เราจะเห็นท่อไอเสีย Akrapovic อันสวยงามนะครับนี่ท่อไอเสียเนี่ยก็จะเป็น full นะครับก็คือมันจะมีหม้อพักอยู่นะแต่ว่าเป็นหม้อพักที่เป็นบายพาสทางแยกออกมานะครับเพื่อใช้ในการลดเสียงแต่ถ้าเกิดเราใช้รอบสูงขึ้นมาเนี่ยตัวลิ้นปิดเปิดก็จะทำงานนะครับเสียงก็จะมาเต็มนะครับชุดห้ามล้อหลังนะครับจานเบรกหลังนะครับก็จะเป็นไซส์220มิลลิเมตรนะฮะแล้วก็ตัวปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊ม Brembo นะฮะขนาด1ลูกสูบนะครับนี่ ห้อยลงมาหัวกลับนะครับนี่ไงฮะตัวท่อไอเสียนะครับ เห็นไหมมันจะมีวาล์วปิดเปิดเป็น servo ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีท่ออีกท่อหนึ่งเล็กๆข้างในนะฮะท่อตัวนั้นก็คือใช้ในการระบายเสียเวลาที่เราไม่ได้ใช้รอบเครื่องสูงเนาะเนี่ยมาดูอีกมุมหนึ่งของโช้คอัพหลังนะฮะโช้ค Öhlins นะครับสีทองนะครับสวยงามมากนะครับนี่ ฝั่งด้านขวานะครับนี่ สีสวยนะท่านผู้ชม คือ มองมาจากนอกโชว์รูมเนี่ยคือเด่นสง่ามาตั้งแต่ไกลเลยนะครับ ตัวเครื่องยนต์เองนะครับเป็นเครื่องยนต์1000ซีซีเหมือนรุ่นปี 2017 แต่ว่าคนละบล็อกคนละเครื่องกันเลยนะครับ ชุดเฟรม ชุดถัง ชุด fairing ทุกอย่างเนี่ยเป็น all new เลยนะครับ มีการดีไซน์แล้วก็การออกแบบใหม่หมดทั้งคันเลย สวยนะครับ ตัวจริงสวยมากนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมมาดูอยู่นะครับที่ Big Wing Udonthani นะฮะ ทีนี้เรามาพูดถึงรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ก็จะเป็นขนาด 1000 ซีซี ฝาสูบเป็นแบบ Double Overhead Camshaft นะครับ แต่ว่าเป็นกระเดื่องกดวาล์ว ซึ่งในตัวกระเดื่องเองเขาก็จะใส่ roller เพื่อลดแรงเสียดทานนะฮะ ลูกสูบทำการเพิ่มขนาดนะครับ จากรุ่นปี 2017 เป็น 81 มิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็ระยะชัก 48.5 มิลลิเมตรนะครับ ระยะชักจะสั้นลงนะ เขาให้แรงม้าสูงสุด 218 แรงม้าที่ 14,500 รอบ และแรงบิด 131 นิวตันเมตรที่ 12,500 รอบนะครับ แต่ทีนี้ไฮไลท์ของรถรุ่นนี้นะครับก็คือในเรื่องของโหมดในการขับขี่นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีเขาเรียกว่าแกน IMU ก็จะเป็นตัวประมวลผลเพื่อสั่งงานในระบบต่างๆ ของโหมดในการขับขี่นะครับ ซึ่งโหมดในการขับขี่เนี่ยเราปรับได้อยู่แล้วนะครับ แต่ตัว IMU เนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับสมองกลที่มันจะช่วยเรานะครับ เพราะว่าแต่ละโหมดการทำงานเนี่ยมันจะสามารถปรับตัวของรถเองนะครับให้ตอบสนองการขับขี่ในแต่ละฟังก์ชันนะครับ อย่างตัวโช้คอัพไฟฟ้าเนี่ยก็คือตอบสนองการขับอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ระบบเบรก ABS เนี่ยไม่ได้ fix สามารถปรับแล้วก็ยืดหยุ่นได้ รวมถึง Engine Brake เองเนี่ยก็ไม่ได้ตายตัวตามเกียร์ที่เราทดนะฮะ แต่ว่ายังสามารถตึงหรือหน่วงได้ รวมถึงระบบป้องกันยกล้อนะครับ เวลาออกสตาร์ทแล้วก็ตัว Torque Control นะครับ ที่มันมีเทคโนโลยีทั้งหมดเหล่านี้ได้เพราะเขามี IMU 6 แกนนะครับ ซึ่งตัว IMU เนี่ยก็จะเป็นสมองกลหลักเลยที่จะทำให้ฟังก์ชันต่างๆ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมีความสอดคล้องกับแต่ละโหมดในการทำงานนะฮะ ซึ่งมันทำให้รถคันนี้มันเป็นรถซูเปอร์สปอร์ตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยี คือเราฟังแค่ตรงนี้เราก็รู้แล้วว่าเทคโนโลยีมันสุดยอดมากๆ ทีนี้เรามาพูดกันในเรื่องของราคานะครับ รถคันนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,119,000 บาทนะฮะ ก็คือ1,200,000ทอน1,000นั่นเองนะฮะ ตอนนี้นะฮะ ถ้าเกิดซื้อรถคันนี้ในช่วงโปรโมชั่นเดือนมิถุนายนเนี่ยที่ Big Wing Udonthani เนี่ยเขาก็จะแถมนาฬิกาของ Marc Marquez ให้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ อาจจะได้ไม่เยอะเท่ากับตัว Fireblade ธรรมดานะครับ ให้โปรมาแค่ 30,000 บาทนะครับ ก็ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะฮะก็สามารถเข้ามาดูตัวจริงได้ที่ Big Wing Udonthani นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไลน์เอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามากับทางร้านได้นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับ